เลย จับมือจับหัวลง
มา ก้มลง
เออจับลงนี่
ก้มหัวลงเลย ก้มมา
หัวลงเออดึงเลยนึงเออเหยียบงวง
ก้มมาเออ
นี่ช่างเอี่ยวมาฝึกขี่
เหยียบงวงสูง
เฮ้ยสูง
ช้างนะครับ
จับหัวจับเออจับเออสูงขึ้น
ขึ้นได้ไหมนี่ขึ้นได้ไหมนี่
ขึ้น รุนรุง
ได้
เออ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ว่าเอาไปว่าที่ขึ้นเนี่ยนี่
เอาแล้ว
นี่ขึ้นนี่เลย
มันขึ้นง่ายนี่
มาลง
นี่นี่ น้องมันขึ้นง่ายขึ้นสูงเลยเจ็บลง สูง ฮึบฮึบ
เออ
เออ เฮ้ยมันจ่าพนมเลย เท่เลยอ่ะอาบน้ำเลย
คนนี้ได้ทุกอย่างเลยเนาะคนนี้เนาะ
แน่นอนนะ
อันนั้นแซม
โอเค
ได้ทุกอย่างเลยเขา
แน่นอนจริงๆเบนไม่กล้าขึ้นเลยเนี่ย
เออ เออ ใช่จริงๆเลย
เออป้า
จะเจอช่างเอี่ยวมาเนี่ย
รีแมปก่อน
เยอะแม่ เดี๋ยวลั่นทุ่งไปได้เลย
รีแมปก่อนนะ
มันอาจจะดีแมปมา
มันจะรีแมปผม
เล็กจะดีแบบก่อนได้นั่น
ทำไมอีนี่อ้วนนะวะ
อ้วนเนาะ
มันไม่เหมือนอีพลอยเนาะอีพลอยนี่มันจะสูงเหมือนนี้เนาะ
พลอยมันเตี้ย อันนี้มันสูง
ลอยไหน แม่นั่นนะ
อีแม่อี
อยากดีไม่อาบ ตัวเล็ก
เออเขายืมด้วยนะแซม
ลอยตัวเล็ก
เอออย่างจ้าบมา คนเรา
แน่นอนจริงๆช่างเอี่ยวขอให้บอก
ผมอยู่มา
เออเอาละ
เกือบเดือนแล้ว
เดี๋ยว
ผมก็ต้องรู้ทุกอย่างเลย
อยู่กับผมนี่แหละ
อยู่กับผมนี่แหละเวลาไปงานเนี่ยไม่เคย
โอ้ยเขาไปฉุกเฉินเนาะตัวเองอยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวก็อยู่จังหวัดนู้น
งานก็ไม่ใช่
เออ
จังหวัดนี้
ช้างตัวไม่ใช่ช้างตัวเองไป
ป้า
<laughs> ไปแต่รถ
เออไป ช้างเขาไปรับจ้างเขา
เออ
ขึ้นใหม่เลย มันล่วงเลย
คือ ไม่ต้องไปซ่อมรถละมาเลี้ยงช้างดีกว่า
บนเลยบนทุ่งอ่ะเออ
มาแซม
แต่เขาบอกแล้วเขาทำสีอยู่
ขี่ช้างไปถึงบ้านแล้วก็ให้ไปตัดหญ้าด้วยเด้อ
เออครับตัดยาเลย
ต้องไปตัดหญ้าด้วยนะ
เออป้า
บอกลงช้างอยู่อู้มีธุระต่อเลยนี่จะรีแมปต่ออีก ได้แต่ขอสวยเลยนะ
อ้าวโขนี่ใครขอไม่ให้เนาะ
ไอ้ยะ
หัวเลดอย่างดีเนาะ
อีหมดเลย เตะเลย
มีทั้งขอทั้งมีดแล้ว
ฮะ
มีทั้งตะขอทั้งมีด
เนาะ
เออเขาพกมีดมาด้วยนะ เขาจะมาขี่ช้างเลยนะเนี่ย
เออเขามีเหมือนควานจ้างอะไรดิ
เขาต้องเอาคลิปอยู่แล้วไง
เขาเป็นควานวันนี้เขา จะซื้อตำแหน่งช้างตำแหน่งประจำตัวเขาแล้ว
เอาแปรงด้วยไหม
เออ ถอยมาถอยถอยมาถอยถอย ถอยมา
อ๋อ
ถอยเร็ว
ทำไมมันไม่ฟังเลย
ไม่ฟัง
มันยังไม่ชินเพราะว่า
ระวังตัวนุ่นด้วยเด้อหนู ดูแต่เล็กเด้อดูตัวข้างเด้อ
มาดูล่าง วันนี้เรามี
เอ้าอย่าบอกนะขี่ตัวเดียวไปสองตัว
รถตัวอะไรรถพ่วงอ่ะเคยขับรถพ่วงไหมเจอช้างพ่วง
อุ้ย
เฮ้ย
เด็ดเกิน
ช่างเอี่ยวพ่วงฝั่งปกติพ่วงแต่รถไง เดี๋ยวเหยียบเทอร์โบแรงเด้อ
บอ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 เอะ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 
ช่างเอี่ยวกล้านะ ขนาดควานน้ำนำโชคก็ยังไม่กล้าขี่เลย
ทำไมอ่ะ
พี่เอี่ยวกล้าขี่ยอมเลยนะเนี่ย
โอ้ยทำไมก็เขาไปขี่เนาะ
จริงๆนะ ไม่มีใครขี่เลยนะ
ตัวไหน
ตั้งสองนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
มีแต่น้าแซมขี่เองคนอื่นไม่กล้าขี่เลย
แต่ควานเขาขี้เกียจขี่คนขี่ช้างทุกวันเขาก็ขี้เกียจ
ล้างช้างเด้อไม่ใช่ล้างคน อย่าเหมือนพ่อจวบเด้อ
เออเขาไปแห่งานตัว
ใช่
วันนี้
ประจวบ
นี่ไหน
ประจวบนะไม่รู้เหมือนกัน
ช้างนะถ้าเจียวอยากให้มันรักเนี่ยต้องซื้อถือกล้วยถืออะไรมันกิน ติดเลย
อ้าว
เพราะว่าช้างเขามีหัวใจเขามีความรู้สึก
ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะตัวนี้
โอ้ก็มาอย่างนี้เป็นอย่างนี้เลย
มาใหม่มันก็
นี่ไปหาตัวไหนนี่ถือกล้วยถืออะไรมาให้กินบ่อยๆอ้าว ไป
ถอยมาถอยถอย
ไม่เสร็จลูกใจเย็นนิ่ง
เอาปะ
เห็นไหมรู้ความเลยไหม รู้เลย
ขับแต่รถมาขับช้างเป็นยังไงครับ
ช้างพ่วง
มันตัดเลย
พ่วงเลยเลย
เอ็งดมอะไรฮะเอาดมมาบนทุ่งมาบน
นี่ระวังเดี๋ยวตัวนี้นี่ ของจริงนะจะบอกให้นะ
ตัวนี้เหรอ
เออ
จะดูทรงเหมือนนิ่งเนาะ
นี่
ทรงเหมือนนิ่งมากเลย
นิ่งเลย รู้ว่าช่างเดียวขึ้นไง
เนี่ยตัวเนี้ย
อ่ะขอสามชาติหน่อย
เอาเสียงมา
คนไง
เทเรเทเร
คนดีโอ้ย เริ่มเลี้ยวกี่หน่อย
สวัสดีไม่เป็นใช่ไหมนี่
เสียงน้อยบอกมา
มาเสียงมาเสียงมา เสียงหน่อยเร็วเสียง
มีแต่จะไปอย่างเดียวเลย
มอไซค์มอไซค์ถอย
ถ้าจะเกี่ยวถืออะไรมันกินนี่เสียงนี่ออกเลย
เ
โอ้ย
ถอยมาถอย ถอย อาบน้ำเข้าบ้านพอเข้าบ้านแล้วก็ไปจับดินแล้วก็โยนใส่หัว
เอาปลาแป้งไง
เหมือนคนแหละ
นั่นเขาเรียกว่าแป้ง
เออ
เลยขี่เลยไปเลย
วันนี้มาขับช้างนะครับ เลย โชคดีนะครับ ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้าน
จะตามไปด้วยเลย
ไปบ้านก่อนเลย
บอกว่าบอสสามชาติ น้ำคุณหน้าจ้ะ ทำไมไม่ใช่หน้าตัวเดิม จ้ามันรุ่นเก่าเนี่ย จ้า
มามามา มามามา มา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  มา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 เอ๊ะ
ผมลองตาม
อะไรลายนอนได้ไหม
บอสมันลองตามเลย
ลายนอนหรือลายนั่ง
เบนนะเบนนะ
บ้านนี้มีมาด้วย
มี อะไรนู่น7 ตัว
ครับเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลง
ถ่ายรูปหน้าสวยเนาะ บนทุ่งบนทุ่งอ่ะบนทุ่งอ่ะ บนทุ่งอ่ะบนอ่ะ บนอ่ะ
บ้านนะครับ เล็กกับป้าขโมยนะครับ วันนี้มีคนดังนะครับมาขี่ช้าง
ถอยถอย
คนดังครับคนดัง
ถอย
เขาขับรถตู้
ถอย หัวเราะอะไร หัวเราะอะไรอ่ะ
โอ้โหมีแต่คนหัวเราะเลย ใครขี่รถผ่านหัวเราะหมดเลยเห็นช่างเอี่ยวขี่
เอ้าปกติใส่ตะเกียร์เนาะ
เออ ขับจะรถพ่วงนะขับจะรถพ่วง
อันนี้เปลี่ยนเป็นควานช้างแล้ว
มาขับช้างพ่วงขับไม่ได้
ผมครับ ครับผม
สนใจติดต่อได้นะครับงานแห่ งานขึ้นบ้านใหม่ ไม่เอาไป ไม่ต้อง
ก็จัดให้เดี๋ยวก็จัดให้
เดินเร็วเท่เขา
ไม่มีอะไรกินหรอก
บัส
ฮะ พอ
เดิน
ไม่ต้องลงเลยไม่ต้องลงอย่างนั้นแหละ
ไหนผมไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันมาก็ไม่เห็นแล้ว ภาพสั่นนิดนึงว่ะ โอ้
สั่นรถคนด้วย
คน
นี่ผูกอะไร อ้าว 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 ฮะ
ลงมา
อะไร
ไม่อยู่ จะเอาบอลลงบ่
ไปว่าบอล เอาน้องกันนะ
เอ้า
ลงมาลงขาเลย
บนทุ่ง
ลง
ไปไหน
ไปไหน
นี่เขามาเลย
ไปเลย ไม่ดึงเบรกมือเนาะไม่ดึงเบรกมือเชียบเบรกอยู่ เชียบเบรก
ตัวผู้ตัวผู้
บอลกินช้างเลย
ไปเร็ว
บวกไปมา
ไหนชอบได้
มีตัดด้วย
ตัวเป็นสั่งเรียนนะ
นั่งดีนะ ได้ยินไหม
จ้าถ้วยจ้าถ้วย
เออ
มาเร็ว มาเร็ว มาดูดูมา
เป็น นี่แน่นอน
เยอะ
มา มาเร็วมามา
วันนี้เขาจะมาเต็มรูปแบบ
มา มาเร็วมา
ไม่ใช่10 ล้อนะจ๊ะ
มา
ไม่ใช่10 ล้อนะจ๊ะ
มา
อันนี้เขาเรียกกดรีโมทไง
มาเร็ว
เดินตาม เออ
อะไร
โอ้
เออ
มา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  มามา
โหนี่ไม่ธรรมดาเลยนี่
มาดิมา
อย่า
มาดิมามา ผูกข้างไหน
ข้างขวา
อ้าวมา
อ้าวไปยูไปไหนแล้ว
ไปอยู่หาย
ไปยูมันอยู่นู่น
ต้องล่อกล้วย ถึงจะเถียงเนาะ ใช่ไหม ไป
มีกล้วยให้มันมา
จ้าก่อนเร็ว
วันหน้ามาต้องซื้อกล้วยมาด้วยนะ
จ้าช่วยเร็ว
เขา
มามามา
ถอยมาถอยถอยถอย
ครับอันนี้ครับมามา
ถอยมา
เฮ็ดมา
อะไรอยู่ด้วยกันเราจะเรียกทำไม ฮะ
ยังไงครับ
ฮะ
ถามความรู้สึกหนะครับ
ขี่กับเขาไง
ครับเป็นยังไงบ้างครับขี่วันนี้ครับ
มันคลุกคลีกับเขามันก็
อ๋อ
ยังว่าแหละ
ก็เกิดความรักนะครับ
ขี่แต่อะไรนะ
ไปขี่กับน้องพลอย
ไม่ใช่น้อง
ถอยไป
นะจ๊ะอันนี้น้องเล็กนะจะบอกให้นะ
มา
อันนี้น้องเล็กนะครับไม่ใช่น้องพลอยนะครับจะบอกให้นะครับ
ได้ได้ได้เหมือนกัน เอากล้วยมาบอกเสียงหน่อยเร็ว
ได้ด้วย